กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมานาเจเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธจารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมานาเจเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิธรรมชารปริเขเตรักขันตุสุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมานาเจเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิปัจเจกพุทธจารปริเกเต อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมานาเจเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิสังฆจารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุ ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาเนกขัมมะปารมีสัมปันโน เนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาบุตทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธัมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรกขยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังทวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอคเนยรัตมิงพระพุทธคุณังอคเนยรัตมิงพระธัมเมตังอคเนยรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกขยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัมภทานังสัมภาราภังทวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัตมิงพระพุทธกุณังทักษิณรัตมิงพระธัมเมตังทักษิณรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันใดวิวันใจเยสัมภทานังสัพพะราภัง เมรักขันตุสุรักขันตุหรดีรัตมิงพระพุทธกุณังหรดีรัตมิงพระธัมเมตังหรดีรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัมภทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัตมิงพระพุทธกุณังปัจจิมรัตมิงพระธัมเมตังปัจจิมรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพายัพรัตมิงพระพุทธกุณังพายัพรัตมิงพระธัมเมตังพายัพรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอุดรรัตมิงพระพุทธกุณังอุดรรัตมิงพระธัมเมตังอุดรรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอีสานรัตมิงพระพุทธกุณังอีสานรัตมิงพระธัมเมตังอีสานรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัมภทานังสัมภาราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอากาศรัตมิงพระพุทธกุณังอากาศรัตมิงพระธัมเมตังอากาศรัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกปยะวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิวันชัยเยสัมภทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปฐวีรัสมิงพระพุทธคุณังปฐวีรัสมิงพระธัมเมตังปฐวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยาวิบันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไดวิบันใจเยสัมภกานังสัพพราภาภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ สัมพุทโธติปะทังเสโท นิสินโนเจวมาจิมเม โกนทัญโยบุปภาเจจา อาคณเยจกัสสโป สาลีพุทโธจะทากิเน หาลปิเยอุปาริจา ปาจิเมปิจานันโท พายาเปจาขวัมปติโมคคลาโนจาอุตตาเร อิสาเนปิจาราหุโล อิเมโคมังคลาพุทธาสัพเพอิทาปฏิติตาวันทิตาเตจามมเหหิสักกาเลหิจบูจิตาเอเตสังอนุภาเวนะสัพพโสทีภวันตุโน อินเจวามันจันตนามัสเนยังนามัสสมาโนรัตนตยังยังบุญญาภิสันตังวิบุรังอรัตถามตัสสานุภาเวนะหตันตรายโย ภาวตุสาปมังคารังรักขันตุสาบเดวตาตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคารังรักขันตุสาบเดวตาตามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคารังรักขันตุสาปเดวตาตามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต
สาธุสาธุ ครับโอ้อานิสงส์ผลบุญเด้อขันน้ำมนต์นี่เป็นหนึ่งเดียวแท้ๆเลยเด้อบัดนี้เด้อ นี่คือขันน้ำมนต์นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องอืม หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว อืมอย่าลืมนะครับเด้อเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ อืมหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
เดี๋ยว หาโมงแล้ว สี่โมงเอา